I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในศึกคาราบาวคัพจะพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ซึ่งจะเป็นศึกคาราบาวคัพในรอบที่ 3 ที่สนามแอนฟิลด์และการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทั้งหมดในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ส่วนไฮไลท์ของรอบนี้น่าจะเป็นคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กระหึ่มพรีเมียร์ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเลอันโด ปาเรเดสและอาจจะดึงตัวมาร่วมทีมในทันทีก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าตัวมิดฟิลด์รายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะรายล่าสุดที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวด้วยว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมาร่วมทีมนั้นก็คือ เลอันโด ปาเรเดสกองกลางในวัย 28 ปีของสโมสรเปแอสเชทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสหลังจากมีรายงานออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปได้สั่งการให้ทีมงานของเขาศึกษาข้อมูลนักเตะรายนี้เป็นการด่วนและอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะดึงตัวปาเรเดสเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยโดยณตอนนี้เป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้รับบาดเจ็บหลายคนไม่ว่าจะเป็นติอาโก อัลคันตารา เคอร์ติส โจนและอเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนในส่วนของนาบีเกตาก็เพิ่งได้รับข่าวร้ายว่ามีการบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมและอาจจะพักรักษาตัวอีกหลายสัปดาห์ซึ่งถือได้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ของลิเวอร์พูลยังคงเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงแถมลิเวอร์พูลยังเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าผิดหวังและยังควานหาชัยชนะไม่ได้เลยในเกมพรีเมียร์ลีกตลอด 3 นัดที่ผ่านมานะครับโดยตามรายงานล่าสุดจาก c a c i o d e m e g a t o .com สื่อดังในประเทศอิตาลีระบุว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะเดินหน้าอย่างจริงจังในการไล่ล่าคว้าตัวเลอันโด ปาเรเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลงในสัปดาห์หน้าโดยทางลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะทำสงครามแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้แข่งกับโรม่าและยูเวนตุสโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะส่งทีมงานของพวกเขานั้นไปที่ประเทศฝรั่งเศสเพื่อทำการเจรจาในดีลการย้ายทีมของปาเรเดสในเร็วๆนี้ และในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ดูเหมือนว่าตัวของเลอันโด ปาเรเดสจะมีปัญหาไม่ลงรอยกับคริสตอฟ กาลิเย่กุนซือคนใหม่ของเปแอสเชเพราะนับตั้งแต่ที่กุนซือรายนี้เข้ามารับตำแหน่งทำหน้าที่แทนมาริโช โปเปชโนกุนซือชาวอาร์เจนตินาชาติเดียวกันกับเขาอนาคตของเขาก็ดับมืดลงในทันทีเพราะตัวของเขานั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักและเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ในตอนนี้ตัวของปาเรเดสกำลังมองหาโอกาสในการย้ายออกจากเปแอสเชโดยเร็วที่สุดเพราะดูเหมือนว่าต่อให้เขาอยู่กับทีมต่อไปโอกาสถูกส่งลงสนามของเขานั้นก็น้อยมากๆแต่ที่นั้นหลายฝ่ายกลับมองว่าปาเรเดสนั้นอาจจะไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นเล่นการเพรสซิ่งเร็ว เพราะปาเรเดสไม่ถนัดการเล่น pressing และเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกอย่างรวดเร็วเหมือนกับฟาบิโญไม่ได้ แต่ในเมื่อนักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปสนใจแล้วก็เชื่อได้ว่ากุนซือลิเวอร์พูลรายนี้อาจจะเห็นความสามารถบางอย่างที่น่าสนใจในตัวของปาเรเดสอย่างแน่นอนนะครับ ฟิลโฟเดนเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นคู่แข่งหมายเลขหนึ่งในฐานะทีมแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งกับทีมของเขา ลิเวอร์พูลคือทีมที่น่ากลัว ฟิลโฟเดนครับยอดกองกลางอายุน้อยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นไม่มีทางที่จะตัดชื่อลิเวอร์พูลออกจากสารระบบของทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ออกไปโดยเด็ดขาดพร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่จะกลับมาติดเครื่องได้นั้นก็จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวและสามารถกลับมาเป็นทีมที่แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งกับพวกเขาได้เพราะเหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 14 คะแนนในช่วงคริสต์มาสแต่สามารถไล่ตามพวกเขาได้ทันจนเกือบที่จะคว้าแชมป์ได้นั่นก็ยังคงมาหลอกหลอนตัวเขาอยู่จนถึงทุกวันนี้โดยฟิลโฟเดนนะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ Amazon Prime โดยระบุว่าผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวเป็นอย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมและไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นทั้งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ยกระดับทีมของพวกเขาให้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมท้าชิงแชมป์ลีกแข่งกับทีมของเขาได้อย่างน่ากลัว แน่นอนว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นลิเวอร์พูลคือทีมที่น่ากลัวที่สุดเพราะพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและผมก็ให้ความเคารพฤดูกาลนี้จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เข้มข้นสำหรับการลุ้นแชมป์เพราะมันจะไม่ใช่งานง่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอลมันทำให้ผมเซอร์ไพรส์และที่ผมเซอร์ไพรส์ได้มากที่สุดก็คือการที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้และยังเก็บชัยชนะไม่ได้นับตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลมาได้ 3 เกมแล้วแต่ถึงนั้นผมก็จะไม่กาชื่อลิเวอร์พูลออกจากสารระบบทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนเพราะผมรู้ดีว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแค่ไหนและจะทำคะแนนไล่จี้ทีมของผมจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลและเกือบที่จะปาดหน้าคว้าแชมป์ลีกไปได้นั้น มันยังคงเป็นเรื่องที่ผมจดจำได้เป็นอย่างดีตอนนี้ลิเวอร์พูลก็แค่เป็นทีมที่กำลังต้องการจุดเปลี่ยนและต้องการชัยชนะนัดแรกแบบด่วนๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองดังนั้นเมื่อพวกเขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางแล้วก็พวกเขาก็จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในทันทีดังนั้นหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ณตอนนี้ก็คือการทำแต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูลให้ได้มากที่สุดและผมก็มองว่าการทิ้งห่างลิเวอร์พูล 14 แต้มนั้นมันไม่น่าจะเพียงพอ เพราะฤดูกาลที่แล้วพวกเขายังกลับมาไล่ตามพวกเราได้ทันและถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมนั้นทิ้งห่างลิเวอร์พูลไปประมาณ 20 แต้มเพราะผมเชื่อมั่นว่าถ้าหากทั้งสองทีมมีแต้มห่างกันขนาดนั้นยังไงลิเวอร์พูลก็จะกลับมาไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้การที่ทีมของเรามีแต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูล 7 แต้มนั้นเรายังไม่สามารถประมาทพวกเขาได้ฟิลโฟเดนกล่าวทิ้งท้าย ดิโก้โจต้ายืนยันเขาเล่นได้ดีทั้งสองเท้าและพร้อมลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแทนที่ของซาดิโอมาเน่ ดิโก้โจต้าสตาร์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นนักเตะที่สามารถใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาได้อย่างดีเยี่ยมเขาสามารถเล่นในทุกตำแหน่งในแดนหน้าและเขาจะไม่จำเป็นจะต้องผูกมัดแค่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและมีคำยืนยันที่แน่นอนออกมาแล้วว่าดาร์วิน นูเญซจะเป็นตัวเลือกแรกของเจอร์เก้น คล็อปในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าฉะนั้นจะทำให้โจต้าต้องออกมาพูดว่าเขาพร้อมที่จะรับหน้าที่ในตำแหน่งอื่นๆเช่นเดียวกันถ้าหากผู้จัดการทีมมองว่าตัวของเขานั้นมีความเหมาะสมนะครับโดยล่าสุดดิโก้โจต้าก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Sports เมื่อวานนี้ว่าตัวของเขานั้นโชคไม่ดีเท่าไหร่ที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นจนมาถึงณตอนนี้แต่ทางทีมแพทย์ก็ได้แจ้งกับตัวเขาเลยว่าในระยะเวลาอีก2สัปดาห์ข้างในนี้ตัวของเขานั้นอาจจะกลับมาลงสนามฝึกซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วเพราะอาการบาดเจ็บของเขานั้นดีขึ้นมากแต่ก็เชื่อในว่าโจต้าอาจจะต้องใช้เวลาอีกถึง1เดือนเต็มกว่าจะเรียกความฟิตกลับขึ้นมาและมีฟอร์มการเล่นที่อยู่ในระดับที่ทางเจอร์เก้น คล็อปสามารถส่งลงสนามได้ แต่ที่นั้นตัวของโจต้าก็ได้ออกมาส่งสัญญาณไปยังเจอร์เก้น คล็อปแบบตรงไปตรงมาว่าตัวของเขานั้นสามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งปีกซ้ายได้เช่นเดียวกันหลังจากที่ในเกมทีมชาติโปรตุเกสนั้นตัวของเขาก็ถูกจับลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่บ่อยๆซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อว่าจะสามารถอุดช่องโหว่ที่ซาดิโอมาเน่ทิ้งเอาไว้ได้เป็นอย่างดีผมอยากจะบอกกับพวกคุณทุกคนว่าสมัยที่ผมยังเป็นเด็กและเป็นนักเตะเยาวชนของกอร์ดอนมาร์กโดยผู้จัดการทีมก็ใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนกับลิเวอร์พูลโดยผมถูกจับเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายดังนั้นผมจำเป็นจะต้องใช้เท้าซ้ายในการเล่นฟุตบอลอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็ทำให้ผมกลายเป็นนักเตะที่ถนัดการเล่นเท้าซ้ายในที่สุดและมันก็เป็นความถนัดที่ไม่แพ้เท้าขวาซึ่งมันก็เป็นความถนัดที่ตัวผมมีมาตั้งแต่เกิดดังนั้นตอนนี้ผมจึงเป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าและเล่นได้ดีอีกด้วยแน่นอนว่าผมพร้อมที่จะลงสนามในตำแหน่งปีกซ้ายเช่นเดียวกันถ้าหากผู้จัดการทีมมองว่าผมมีความเหมาะสมและการที่ผมใช้สองเท้าได้เป็นอย่างดีนั้นมันก็ทำให้ผมสามารถทำงานได้ดีในตำแหน่งปีกซ้ายเช่นเดียวกันและผมยังสามารถทำประตูได้จากทุกระยะของพื้นที่ทางด้านซ้ายอีกด้วยเพราะในนามทีมชาติโปรตุเกสผมก็ทำเรื่องแบบนี้ได้อยู่บ่อยๆและเมื่อผมหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาผมก็อยากให้ผู้จัดการทีมพิจารณาในตำแหน่งปีกซ้ายให้กับตัวผมด้วยเพราะผมเชื่อว่าการเป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้านั้นจะสามารถสร้างความแตกต่างในด้านเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้ เดอะค็อปรอปั๊บดิโก้โจต้าจ่อคืนสนามซ้อมปลายเดือนนี้ ดิโก้โจต้ากองหน้าทีมลิเวอร์พูลได้รับการคาดหมายว่าจะกลับมาลงฝึกซ้อมได้ในช่วงปลายเดือนนี้ตามการรายงานของ Goal.com เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ โจต้ามีปัญหาการบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่นและยังไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรในซีซั่นนี้เลย ซึ่งการขาดหายไปของโจต้ามีส่วนทำให้เรดเมชชีนยังควานหาชัยชนะไม่สำเร็จใน 3 เกมแรก รายงานเปิดเผยว่าดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลัง หลังจากการลงเล่นให้กับแผ่นดินเกิด และจาก 3 เกมที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในศึกพรีเมียร์อังกฤษโดยปราศจากอดีตขุนพลทีมวูล์ฟแฮมป์ตัน พวกเขายิงประตูได้รวมทั้งสิ้นแค่ 4 ลูกเท่านั้น จากโมซาลาห์ 2 ลูก และหลุยส์ ดิอาซกับดาร์วินนูนเยสคนละประตู ซึ่งแสดงเห็นถึงความสำคัญของดิโก้โจต้าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งนี้หลังเซ็นสัญญากับหงส์แดงดิโก้โชต้าสอยตะข่ายไปแล้ว 34 ประตู จากการลงสนาม 85 นัด โดยแบ่งเป็น 21 ประตูเมื่อซีซั่นก่อน และที่สำคัญเขามักเช็คบิลทีมยักษ์ใหญ่ได้บ่อยครั้งอีกด้วย นับตั้งแต่สวมชุดยูนิฟอร์มเรดเมชชีนโดยดิโก้โจต้ามีผลงานซัดประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง 2 เม็ด อาร์เซนอล 5 เม็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์ทีมละเม็ด กระทั่งล่าสุดมีข่าวความคืบหน้าเปิดเผยเขาน่าจะลงซ้อมได้ในช่วงสิ้นเดือนนี้ ก็รีบกลับมาเร็วๆเลยนะฮะ ต้องการอย่างด่วนนะฮะสำหรับดิโก้โชต้า ลิเวอร์พูลปิดตลาดแล้วจริงหรือไม่ โรมาโนอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังออกโรงวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ภายในทีมลิเวอร์พูลต่อการเคลื่อนไหวในประเด็นตลาดนักเตะหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันยืนยันกับสื่อมาโดยตลอดว่าสโมสรไม่มีแผนการจ่ายตลาดอีกแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลถูกสื่อลูกหนังจับตามองมากเป็นพิเศษหลังออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างเลวร้ายโดยยังไม่ชนะใครเลยใน 3 เกมแรกและเก็บได้แค่ 2 แต้มเท่านั้นซึ่งมันผิดฟอร์มกับทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากแถมยังเสียสถิติในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดแรกจาก 21 นัดหลังสุดอีกด้วย จากผลงานที่ย่ำแย่อย่างที่เห็นนะครับหงแดงก็ถูกลือกับมิดฟิลด์หลายรายด้วยการมองว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเซ็นสัญญากับใครสักคนเข้ามาเสริมทัพเนื่องจากทีมกำลังประสบปัญหาขาดนักเตะที่นัดกันเรียกมากถึง 10 รายด้วยกันโดยเฉพาะเตโกอาคันตาราตัวบงการเกมซึ่งมีปัญหาล้มเจ็บบ่อยขณะที่การจากไปของซาดิโอมาเน่ก็ส่งผลร้ายต่อทีมอย่างแสนสาหัสเหมือนที่กูรูหลายรายฟันธงเอาไว้ต่อประเด็นเรื่องราวล่าสุดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาโรมาโนกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซื้อขายนักเตะก็ออกโรงแสดงมุมมองของเขาว่าโดยเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปพูดจริงจากที่เคยระบุว่าลิเวอร์พูลยุติการจ่ายตลาดลงแล้วนอกจากสโมสรจะพบเจอกับหลุยส์ ดิอาซอีกรายผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปพูดจริงเกี่ยวกับแผนของสโมสรลิเวอร์พูลจะพิจารณาเซ็นสัญญาครั้งใหม่หากพวกเขาสบโอกาสเหมาะสมเหมือนที่ได้ตัวหลุยส์ ดิอาซในเดือนมกราคมไม่เช่นนั้นเขาก็จะใช้งานคุ้มกำลังปัจจุบันที่มีอยู่ เราเห็นในอดีตแล้วว่าลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปไม่ซื้อแบบตื่นตระหนกและจนถึงขณะนี้สถานการณ์ก็ยังเป็นเช่นเดิมโรมาโนเปิดเผยอันหนึ่งหงแดงจะลงเล่นนัดที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะฮะ แฟนลิเวอร์พูลเห็นพ้องเฟอร์มิโนไม่เหมาะสมเล่นหน้าเป้าพร้อมชี้เป้าตำแหน่งใหม่ของเฟอร์มิโนการลงแทนที่ของดาวิน นูเยสนอกจากจะถูกนำไปเปรียบเทียบแล้วโรเบโต เฟอร์มิโนยังโดนตำหนิและชี้แนะจากแฟนบอลหงแดงถึงตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าวันพุธที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับควันหลงหลังจากชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเหนือต่อลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคมหลังจบเกมดังกล่าวนะครับในทวิตเตอร์ตามมีแฟนบอลจำนวนมากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงตำแหน่งการลงเล่นของโรเบโต เฟอร์มิโนในเกมนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ออกสตาร์ทในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าแต่ไม่ได้มีบทบาทมากพอที่จะทำให้ทีมคว้าแต้มออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมนี้และมีหนำซ้ำยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับดาวิน นูนเยสดาวยิงตัวจริงที่โดนแบนจากการโดนใบแดงในเกมนัดก่อนหน้านั้นอีกด้วยนอกจากนี้แฟนบอลหงแดงหลายรายเห็นพ้องต้องกันว่าเฟอร์มิโนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งศูนย์หน้าของสโมสรอีกต่อไปแล้วและเจ้าตัวเหมาะสมกับมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่า และคอมเมนต์จำนวนมากก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วยและอีกหลายๆคนคอมเมนต์ว่าเจ้าตัวไม่ดีพอกับทีมในชุดปัจจุบันอีกด้วยและหากสามารถทำกำไรให้กับทีมได้ก็ควรขายไปได้แล้ว ไนเจล เดยอง คุณจำเป็นต้องผลิตผลงานเดิมโดยเฉพาะกับค่าแรงที่เขาได้รับอยู่ ไนเจล เดยองนะครับอดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์เชื่อว่าฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นี้จะเป็นซีซั่นที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอย่างมากในการแบกลิเวอร์พูลลุ้นความสำเร็จทุกรายการ ซาลาห์เป็นผู้เล่นคนสำคัญของหงส์แดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 โดยผลงานของเขาช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จมากมายขณะเดียวกันกับผลงานส่วนตัวของเขาก็ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเรื่องของการยิงประตูถ้าผมเป็นผู้อำนวยการกีฬาและผมเพิ่งขยายสัญญานักเตะที่น่าจะดีที่สุดภายในทีมผมจะให้คุณมี1ปีที่ได้พิสูจน์ตัวเองเดยองกล่าวคุณยังมีคุณค่าอีก3ปีต่อไปหรือไม่คุณจำเป็นจะต้องผลิตผลงานเท่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับค่าแรงที่เขาได้รับอยู่ผมคิดว่ามันสำคัญจริงๆกับซาร่าและลิเวอร์พูลอีกด้วยจะค้นหาแนวทางที่จะประสบความสำเร็จร่วมกันเพื่อที่จะให้เขาอยู่ที่ลิเวอร์พูลไปนานๆแต่ถ้าไม่ใช่พวกเขาจำเป็นจะต้องตัดสินใจเช่นกันผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าตลอด2ปีที่ผ่านมามาเน่คือจิตวิญญาณของทีมเขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในแง่ของพลังงานของเขาการผลิตฟอร์มแนวทางที่เขาบุกลุยไปข้างหน้า ลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาวิเคราะห์และเชื่อว่าตอนนี้ฟาบิโอ คาร์วัลโยแนวรุกในวัย 19 ปีนั้นพร้อมแล้วที่จะออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลณเวลานี้หลังจากที่เจ้าตัวลุกขึ้นจากม้านั่งสำรองและทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจมากในเกมแดงเดือดที่หงแดงพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้วิเคราะห์และได้ชี้แนะมาว่าทางด้านฟาบิโอ คาร์วัลโยแนวรุกในวัย 19 ปีนั้นพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทัพหงแดงแล้ว กับในตำแหน่งแดนกลางที่กำลังเจอกับวิกฤตนี้อยู่ฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากฟูลแลมก็ได้มีโอกาสลงเล่นกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นและนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมแล้วลงเล่นไป1นัดซึ่งฟอร์มของเขาก็ค่อนข้างโดดเด่นและก็ลงมาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลิเวอร์พูลเอ็กโคเชื่อว่าตอนนี้ฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธแอดมินก็เห็นด้วยนะครับลงมาแล้วเกมรุกของลิเวอร์พูลดีขึ้นนะครับก็เราน่าจะใช้เจ้าหนูคนนี้นะครับเพื่อสร้างความแตกต่างบ้างเพื่อจะได้มีอะไรหลากหลายนะครับเพราะดูเหมือนว่าณตอนนี้ทีมต่างๆเริ่มจับทางลิเวอร์พูลกันได้แล้วนะครับส่วนนัดที่เจอกับบอร์นมัธนะครับต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นหรือไม่ เจมส์เพียร์สได้เขียนเอาไว้ในคอลัมนิสต์ของเขาในสื่ออย่าง The Atlantic เมื่อวันจันทร์ไว้ว่าผมไม่คิดว่าการเซ็นสัญญาจูดเบลลิงแฮมจะทำได้ง่ายๆมันจะต้องมีการแข่งขันตบตีกันแย่งชิงกันแย่งตัวระหว่างเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงบาร์เซโลนาหรือแม้แต่กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันต้องมีการตบตีกันที่หัวร้างข้างแตกกับชาวบ้านพอสมควรฉะนั้นลิเวอร์พูลของเราจึงถือว่าเข้าร่วมขบวนการได้อย่างถูกต้องเราต่างรู้กันว่าเจอร์เก้นคล็อปยกย่องเด็กคนนี้ไว้สูงส่งแค่ไหนเราเองก็รู้เช่นเดียวกันว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันสนิทสนมกับเด็กคนนี้ขนาดไหนแต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีหรอกโดยจะออกมาบอกนะครับเป็นในว่าการแย่งชิงตัวจูดเบลลิงแฮมนั้นคงจะยากหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวเพราะทางทีมดังทีมอื่นๆในยุโรปนะครับต่างจ้องตาเป็นมันโดยเฉพาะเรอัลมาดริดที่เพิ่งขายนักเตะกองกลางคนสำคัญไปอาจจะมีเงินแล้วมาซื้อจูดเบลลิงแฮมก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 สิงหาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแสดงความคิดเห็นข้างล่างคลิปนี้ได้เลยอย่างสุภาพ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ